คนที่เราคบอยู่เป็นคู่แบบไหน ลักษณะคู่แท้ คู่บารมี คู่กรรม คู่บุญ คู่ในอดีตชาติ ตามหลักโหราศาสตร์ ใครเคยสงสัยว่าคนเรามีเนื้อคู่แบบไหนบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับลักษณะคู่แท้ คู่บุญบารมี คู่กรรม คู่บุญ คู่ในอดีตชาติ ตามหลักโหราศาสตร์ คนที่เราคบอยู่เป็นคู่แบบไหน เรามาหาคำตอบจากลักษณะของแต่ละคู่กันดีกว่า คู่แท้ ลักษณะของคู่แท้นั้นจะเป็นคู่ที่ช่วยเหลือกัน support กัน ช่วยกันทำมาหากิน สร้างครอบครัวที่ดี เป็นกำลังใจให้กันและกัน โดยคู่แท้นั้นตอนที่เจอกันจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ บางคนอาจจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา และเหมือนเคยเจอในฝันหรือในนิมิต โดยเวลาที่มีปัญหา คู่แท้จะคอยช่วยกันและการแก้ปัญหา และรู้จักช่วยกันพัฒนาให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้ช่วยกันผลักดันชีวิตและพัฒนาคู่ของกันและกัน โดยคู่แท้จะคอยเสริมและจะคอยแนะนำเป็นเบื้องหลังที่ดี เพื่อให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ และเมื่ออยู่กับคู่แท้จะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง โดยตามหลักโหราศาสตร์ คู่แท้จะช่วยหนุนกันในทุกเรื่อง และจะช่วยกันในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น คู่เวรคู่กรรม ลักษณะของคู่กรรมนั้นจะค่อนข้างแตกต่างกับคู่แท้ แต่แน่นอน คู่กรรมก็จะมีความรัก จะมีแรงดึงดูด และจะมี connection ที่ค่อนข้าง strong ไม่แตกต่างจากคู่แท้เลย แต่คู่กรรมนั้นจะต้องมาเจอกันเพื่อรับกรรมที่อาจจะเคยก่อกันไว้ บางคู่อาจจะเจอกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อที่จะมาใช้เวรกรรม โดยคู่กรรมนั้นจะมีความรักและถอนตัวไม่ขึ้น โดยยิ่งรักยิ่งหลง อยู่ในภวังค์ความรัก และยอมถูกทำร้าย ยอมถูกทำให้เสียใจบ่อยๆ รักกันไม่ลืมหูลืมตา มองไม่เห็นใครนอกจากคู่ตัวเอง ขาดกันไม่ได้ ต้องเจอหรือคุยกันทุกวัน ขี้หึงสุดๆ มีอะไรนิดหน่อยระแวงทันที มักรักกันมากจนไม่เห็นปัญหา เพื่อนหรือใครเตือนก็ไม่ฟัง โดยส่วนใหญ่คู่เวรคู่กรรมนั้น มีเพื่อทำให้กันและกันเสียใจ อาจจะมีเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ คู่บุญ ลักษณะของคู่บุญนั้นจะแตกต่างกับคู่กรรม เป็นเพราะคู่บุญจะมีแต่ความรู้สึกดีๆต่อกัน และจะคอย support และทำดีต่อกัน โดยคู่บุญนั้นเชื่อกันว่าอาจเคยทำบุญด้วยกันมา โดยพอหมดบุญก็จะเดินจากกันไป โดยคู่บุญนั้นจะไม่ทำร้าย แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างก็จะทำให้เลิกหรือห่างกัน โดยคู่บุญจะทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยใจ และบอกได้เลยนะครับว่าคู่บุญสามารถรักกันยาวนานได้ หากทำบุญด้วยกันบ่อยๆ คู่ในอดีตชาติ หรือเรียกว่า Past Life Relationship นั้นเป็นการกลับมาจากคนรักเก่า และเขาย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ บางคู่อาจจะรู้จักกันไม่นาน แต่รู้สึกว่ารู้จักคนคนนี้มาทั้งชีวิต โดยครั้งแรกที่เจอจะรู้สึกแบบคุ้นเคย บอกไม่ถูก ราวกับว่ามีสายผูกพันกันมาเนิ่นนาน โดยคู่ในอดีตชาตินั้นอาจจะเป็นคนรักที่มาจากอดีต อาจจะเป็นคนรักในครอบครัวเพื่อนหรือคนคุ้นเคย โดยความสัมพันธ์แบบนี้รู้สึกรู้จักคนคนนั้นมานาน